นักเรียนโรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษานะคะ จะมาร่วม มุทิตาจิตนะคะที่ในวาระที่ผู้อำนวยการบ้านโรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษาจะเกษียณอายุราชการนะคะ
อายุหกสิบปี ผมคิดว่าสี่สิบกว่าปีแล้วพอ ยังไม่แก่เลยนะครับหกสิบปีนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีที่ทางคณะครูนะครับ อาจารย์ได้ได้มีความยินดีจัดพิธีบาสีเพื่อเป็นสิริมงคลในวันเกษียณอายุ เพราะฉะนั้นนะครับได้ให้ตัวกับผมนะครับก็ ทางสทนพดลนะครับพลภูเขียวมาทำหน้าที่พิธีหอบาสี นะครับ อานะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา วันนี้เป็นวันพุธนะครับหัวใจของวันพุธจะอยู่ทางทิศบุรพา ก็ผู้ประกอบการก็หันหน้าสู่หัวใจของวัน แล้วเราก็มากล่าวคำบูชาวัน นิดหนึ่งนะครับว่าตามนะครับอิติปิโสภควาจา มหาราชา สัพพเสนหา อรหังสัมมา สัมพุทโธมามะ ทุติยัมปิ อิติปิโสภควาจา มหาราชา สัพพเสนหา อรหังสัมมา สัมพุทโธมามะ ยะตายามลี วันพุทธชัยศรี สวัสดีราโภ นะโมพุทธายะตาติยัมปิ อิติปิโสภควาจา มหาราชา สัพพเสนหา อรหังสัมมา สัมพุทโธมามะ ยะตายามลี วันพุทธชัยศรีสวัสดีราโภ นะโมพุทธายะสาธุ สาธุพุทธังคารวตาธัมมังคารวตาสังฆังคารวตาปมาทังคารวตาสิกขาคารวตาปฏิสันทคารวตา พุทธพุทธาบูชาธัมมพุทธาบูชาสังฆพุทธาบูชาจาริยบูชาธรรมกถา บูชาปฏิปฏิบูชา เอตังสิงคลมุลังพีทานังภูปะปะภุพุทธังอหังสิเนทัตตวะเทเสสิกัปปะโกวาหิรุโปมหาปัญโยธาเรนโต จิตตกัตตยังนิพพานังปรมังสุขังนิพพานังปรมังสุขัง สาธุพุทธบูชาแต่ วันตาธรรมบูชาปัจจวันตาสังฆบูชาโภควันตัง อันตราคาจันโต เทวตา สัทธัมมังมุนิราชสา สุนันตุ สัพพมุขทา ง สัพเพกาเม จะรูเป เจ ริเตชะระตะเต จัตตริเทวิมาเน ทีเประเท จะคามิ ตารุวนาคา เน เก วตุมิเก เต อุมาชยันตุ เทวาจา ทัง รามิสาเม ยะคาคันธปนาคัง ติทันตา สันติเก ยังมุนีวรวจานังสัทธเมสุนาตุ ธรรมสวนกาลุ อัญญา ธรรมสวนกาลุ อัญญา ธรรมสวนกาลุ อัญญา สาธุ ขอเชิญเทพเจ้าเราเทพฐานบริสถานมงคลโรงเรียนขอกอสิบแห่งนี้ก็ดีเป็นต้นว่าภูมิเทวดา รุกขเทวดามเหสกเทวดาอากาสกเทวดาตลอดทั้งเทพเจ้าเราเทวดา ที่ประจำอยู่ตามทิศต่างๆจะเป็นทั้งด้านที่ทิศสาก็ดีแปดทิศสาก็ดีตลอดทั้งพระอินทร์พระพรหมพระโยธาบาลท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระแม่นางธรณีเจ้าข้า เมื่อนี้นะครับทางด้านคณะครูอาจารย์ได้มีพิธีบาสี ให้กับท่าน พอดรสมใจมณีวงศ์เนื่องจากเกษียณอายุราชการในวัยอายุครบ หกสิบ ปีนะครับบริบูรณ์ได้ทำงานมาเพื่อสังคมให้การศึกษากับลูกกับหลานนะครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็ถือว่าได้รับความยกย่องสรรเสริญมาโดยตลอดนะครับเพราะว่าประกอบคุณงามความดีมานะครับเพราะฉะนั้นเมื่อนี้เกษียณอายุเพื่อเป็นการตอบสนองพระคุณที่คุณงามความดีของครูอาจารย์ของโรงเรียนได้จัดพิธีบายศรีสู่ขวัญเป็นสิริมงคลนะครับเป็นเกียรติให้ครับทางด้านผอ.และก็เป็นนะครับขวัญกำลังใจนะครับในวันสุดท้ายแห่งการนะครับแห่งการเกษียณอายุดังนั้นอัญเชิญเทพเจ้าเราเทพาอารักษ์ที่ปกปักรักษาอยู่ณสถานการศึกษาก็คือโรงเรียนของดอยสุแผ่นดินก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นภูมิเทวดารุกขเทวดาตลอดทั้งเทพทุกทุกพระองค์จงปกปักรักษาคุ้มครองป้องกันอันตรายนะครับให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพไข้สัพพะและเสนียดจังไร พระเจ้าให้มาแผ่วพานให้พระองค์ประกอบกิจการงานอะไรก็ตามก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จหลังจากเกษียณราชการไปนะครับที่สุดก็ขอให้มีสุขภาพพลานามัยมีอายุวันะสุขะพละปริภาณธนสารสมบัติจงบังเกิดแก่พอ ดรสมใจมณีวงศ์พร้อมครอบครัวตลอดไปด้วยเถิดสาธุ ภะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สีสีสิทธิชยมังคลานาคีตวันสันนิมันโน ขอให้หดจงให้ดี อันตรายนาคีให้ให้ท่วงบาปพวงให้สูญหนีเพราะเป็นผีวินมาฝูงปีศาจจงให้ไป พุทธใส่สมแท้เตชะแท้ฝูงงูพญามาร ทำมันดันมันถีบเพราะให้จงเสนีแนวโมดีอันตรายเตชะให้ฝูงเข็นอย่าได้เป็นอันตรายจักสิ่งทุกอย่างยิ่งถึงตน เทกังวลยาเดือดร้อนอัพพระเคราะห์ผ่อนจงให้เสีย อันนั้นเฮาวันนี้เสียเสียสิทธุ ผู้ยามังคละสุภาสวัสดี อาเมเรเทสีสวัสดีจงมีแก่ผู้ข้าทั้งหลายทั้งเทพาและนาคูเทวบุตรเทวดาอินทร์ยมราชพร้อมจตุราทั้งสี่ทุกที่พร้อมจักรวาลอัคคังคุณสถานอันวิเศษมือนี้พระแก่เข้าสู่ราศีเป็นวันดีสุดขนาดอินท่าภาพพร้อมปียางทั้งนาร่างขาดผู้พร้อมกันอยู่สลอนสลอน อาทิตย์จรจันเลิกอังคารถึงมหาชัยพุทธพฤหัสได้เป็นโยชน์ศุกร์เสาร์วันในอมุตตโตพร้อมลักขณาอันนี้ตามตำราว่าได้เลิศถึงหน่วยอุตตมราศี เป็นวันดีวันประเสริฐถือว่าเลิศเป็นบุญคุณบุญแต่งดีแต่งแล้วพาวันแก้วได้ย่อมา เสียเสียเสียเทเวไนมือนี้เป็นวันไทยช่วยโชคใจเจ้าปวดมุ่งมา มือนี้เป็นวันที่ใส่ต้องแก่งสัพประการในสถานอันลำยิ่งน้ำออกก็ไหลเล่นกะวันดีมือนี้วันนี้พระองค์อินองค์ลำเลิศกะวันดีมือนี้วันนี้พระเจ้าเกิดยำนายกะวันดีมือนี้วันนี้เมาสันสาวของน้องเท่าไรของเอาไทยกะวันดีมือนี้วันนี้พระเมตไตรลงมาตัดเกตกะวันดีมือนี้วันนี้ห้อยประเทศขึ้นทุนขวานกะวันดีมือนี้วันนี้ให้เป็นสิ่งแท่งโพหมอนอนและหมอไทยกะวันดีมือนี้วันนี้หมอไล่แป้งหูกะวันดีมือนี้วันนี้เท้าออกไปแห่ให้ได้เข้ามุงนาพญาออกไปแห่มาได้เข้ามุงตอนกะวันดีมือนี้วันนี้เมาขึ้นต้นหุ่นสาวกะวันนี้มือนี้วันนี้ฟันสาวหุ่นแพ้เพื่อนเพื่อนต่างเขาหน้าเมืองกะวันดีมื ในวันนี้เรื่องขึ้นประสาทนักปราชญ์เจ้าขึ้นฟังคำกะว่าดีมื้อนี้วันนี้นกยุงคำขึ้นนั่งแทนนกยุงแก้วขึ้นแปลงหังกะว่าดีมื้อนี้วันนี้ มื้อนี้ข้าจะเชิญเอาขวานพอผู้อำนวยการสมใจวันนี้วงไว้ที่มันข้าจะเชิญเอาขวานพอด็อกเตอร์สมใจมันยอไว้ที่มันให้ท่านมันตั้งเป็นเหล็กแดงให้เจ้าแขนตัดแท่งมีลาให้เจ้ามันตั้งเรื่องอาจเข้าสู่เมนให้เจ้ามันตั้งเม่นก็ตายความหายาได้มี ให้ท่านมีสีเป็นนั่งดอกศรัทธามีอาจมันจังเป็นบันดีมันมีสีเป็นดอกลอยความยิ่งน้อยเป็นดอกพะยอมช่วยหอมตัวสิ่งขอเป็นจำนั้นดอกมะขามและตัวเพื่อนหอมละเวียนกับไทยลมพัดไปช่วยแกล้งแต่งเครื่องหอมผ้าขวานก็ไก่นี่หากเป็นตอกแม่จันทางในนี้หากเป็นขันแม่แก้วคุณนั่งตกแต่งแล้วจึงได้ยกขึ้นยกมา นับแต่เฮาตอนนี้สิมาย่อผ้าขวานพอสนใจมานี่วงไว้ จึงบ่มีได้บัดนี้ผู้ข้าขอราธนาเอาพระแก่นไทยตนอยู่ทำผู้หา มาซอยย่อพระขวานท่านขึ้นให้ได้บ่ได้ให้จักสิ่งเงินคำมีสร้างให้ท่านมีตัวหลวงให้ได้ใส่พวงเงินพวงคำและเงินแก้วขึ้นที่แล้วมีผู้แห่แห่น้ำสามพันคนอยู่เบื้องหน้าคนเป็นล้านประกันนั้นอยู่หลังอยู่เบื้องหลังเป็นพันเป็นทองให้ท่านมีพี่น้องอยู่จนเต็มเฮือน มีไฟหญิงก็ให้ท่านมีหลายมีไฟซ้ายให้ท่านมีพ่อหอยมีไฟเล็กน้อยให้ท่านมีพ่อพัน ไปทางไหนให้มีผู้นำเงินนำทองมาฝากท่านเด้อไปอาบน้ำให้มีผู้ล้างเรือและที่ไทย ลงเงินไปให้มีผู้ปูสาดปูลาดไว้เป็นนาสนานอนให้ได้อินบนลานและผ้าผ่อนให้ได้นอนทองเท้าผู้เอกผู้สวย ทางเมืองไทยให้มี ผู้ช่วยสร้างสองกับทางให้มีผู้ซอยหมดไฟและเงินคำเสียเสียเสียจำเริญเชิญเอาขวานพอ จงใจมันมือคงที่มรุษเป็นยุตัวจะให้มาสาบุญในวันนี้ว่ามาเยอะควรเยอะ วันที่ท่านว่าอยู่เฮือนจะให้มาสาบุญในวันนี้ว่ามาเยอะควรเยอะ
ขวัญเอ้ย
วันเจ้าไปที่เยียนตั้งดาวจะให้มาสาบุญในวันนี้ควรเจ้าไปอยู่ดาวจอมนางจะให้มาสาบุญในวันนี้ว่ามาเยอะควรเยอะ ควรเจ้าไปหาแหล่งทางไกลจังหวัดต่างควรเจ้าไปย่างเที่ยวห่างหาซื้อสิ่งของ ท่านเงินสมปองแล้วให้โอ้คืนคงเต้าให้เจ้าที่ฟังเปล่ามาพร้อมและโยมมันว่ามาเยอะควรเยอะ
เอ้ย
ควรเจ้าไปหาเล่นกลางดงลับทงไปเดินเล่นริมแม่น้ำโขงแถวไทยลาวและพม่ากันกินลาให้ตามมาว่ามาเยอะควรเยอะ
เอ้ย
เขาและปลานี่อยู่ถ้วยกล้วยและอ้อยลูกหมูของหวานมีทุกสิ่งของกินยิ่งเป็นผ้าเข้าให้ห้องหน้าเข้าหน้าห้องเตาอาจถึงเพิ่มเอาขวานพอเจ้ามาเสวยให้สบายหวานลมยิ่งพร้อมทุกสิ่งทุกประการในสถานได้สุขโดยพร้อมกันอยู่ยืนยาว สมที่เท้าที่ลาดอาบน้ำมากันพระองค์ช่วยให้สีตรงใจตองช่วยพญาตั้งให้มีไกล โรคาให้จงให้จากความคิดให้ให้ให้ไป ถ้าช่วยให้ตรงตรงเวรรบกวนให้ท่านอยู่สวัสดีก็ ทานเทินสาธุ แม่ก็จะตกได้หน่อยได้ อ่านะครับองค์นี้เป็นองค์เทพทั้งไฟที่มือเบื้องซ้ายขวาว่าไฟที่มือเบื้องขวาให้ขวาอยู่ท่านท่านใดเงินข้ามเขาได้เงินหอยได้ไปทางได้เงินคนให้มีอานิสงส์มุ่งนำใจเจ้าหามบริบาลสมภาที่แก่กาน้ำมันนี้มาตั้งแต่ปากป่าสวงสวรรค์เป็นน้ำทิพย์จันจันหอมนกเก่าเป็นน้ำเก่าที่ท่าน้ำทิพย์ท่าบองไห ผู้ขาผู้หญิงมาไฟใจไปยิ่งทุกขงเขตทั่วประเทศที่โลกอารามันนี้มอบให้ท่านมาหน้าเอามามอบให้นักปราชญ์ไทยของบินไฟผู้ขาจะไฟน้ำหอมให้เจ้าหายเคราะห์โศกไฟน้ำบริโภคให้หายทุกข์โศกและโศกาไฟน้ำพุทธาให้หายพยาธิไฟที่มืออามาตย์ให้ได้เป็นเศรษฐีไฟที่มือมนตรีได้เป็นเศรษฐีให้ช่วยข้าให้ได้เป็นมหาราชาจักรพรรดิราชอำนาจกาตัวคนทั้งหลายไฟที่มือเจ้ามือในให้ได้ข้องเมืองให้ได้รับอำนาจการลือซ่าไฟใจเหลาเหล็กไหลหอมดาบปืนที่หลับและเครื่องสามารถเงินคำจากเงินระดับให้ไหลมามียุงมีลาบบ่ได้ขาดจากเมืองจากย่ามไฟในเงินใจสร้างให้อยู่สุขสำราญหอบเผาหอบส่วนเขาเที่ยราคาไฟที่มือบุตรีดวงตาให้ได้เลี้ยงพ่อได้เลี้ยงแม่ไฟที่มือผู้เฒ่าผู้แก่ให้ได้ตุ้มลูกตุ้มหลานไฟที่มืออาจารย์นักปราชญ์อุปราชตอนเด็กความคิดดีคล่องแคล่วติดต่อโตไปมาไฟที่มือท่าสีท่าตาไปหาเตโชกาไก่คืนบ้านทั้งเมืองไฟที่มือคนหอมเหลืองสันนิบาตพญาโตสู้ที่เสือไม่ติงไปหน้าบ่มีได้เจ็บป่วยไข้ผอมโซ่คอเหลืองบ่มีโตให้ท่านหายจากโศกมาในยุคสวัสดีห้าสิบปีหกสิบปีเจ็ดสิบปี จะได้เท่าเก้าสิบปีร้อยปีก็จะได้แก้ให้ได้เลี้ยงพ่อแม่กินท่านอายุสุขสำราญหอบเขาหอบตัวเขาเที่ยราคาไฟที่มือดีก็ตาที่นี้มีคุณภาพในเวลาตัวคนทั้งหลายไฟที่มือไฟดีก็คนทั้งไทยไฟที่มือเลี้ยงไทยก็แดงไฟที่มือเลี้ยงผัว ให้อยู่ดีทุกทั่วหน้าไฟมือพ่อค้าและแม่ค้าได้สมความมักความปรารถนาไฟใจเงินเจ้าให้เจ้าหน้าก็ได้เป็นตาเสียไฟใจมือผัวมือเมีย ให้ผัวเมียหักกันจนแก่จนเฒ่าไฟมือพวกผู้เจ้าผู้หัวงอกหัวขาวแม่ว่าสิตกที่ข้าวให้กลับขึ้นมาดกดำกอดปีไฟที่มือตกเป็นหนี้ให้หายหนี้หายสินสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์และเสนียดจังไรก็ขอให้หายอายุวันโนสุขังพลัง ทุกข์บ่มีผู้เป็นหนี้แล้ว อ่านะครับ
บายศรีสู่ขวัญท่านผู้อำนวยการในดวงใจของเรานะคะท่านผู้อำนวยการดรสมใจมณีวงศ์นะคะได้เป็นที่เรียบร้อย
นะครับ เกษียณอายุไปนะครับมันประกอบกิจการงานอะไรก็ตามให้ร่ำให้รวยนะครับให้ได้ หลายคนเป็นพ่ นะครับ ที่โรเมทุเตวันจากราเตพรหมเทวดาหังขยังนราตันเกวัฒเทหังพุทธหันตุสุราปาเทวิปยุตังเกวะสัพพธรรมาปฏิทิเตสิทธิจิตจังสิทธิกัมมังสิทธิการยาจถาสโตสิทธิราโภนิรันตานังสิทธิเตโชทิโยนิจังสิทธิกัมมังปฏิทิเตสัพพสิทธิพระวันตุเต
สาธุ
ตายแล้วเนี่ย